สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารข่าวนี้ก็มาจากอิตาลีครับเมืองพิซซ่า มันก็มีการปรากฏภาพหนึ่งครับที่ต้องการแสดงให้เห็นว่า พื้นที่โล่งฟ้างนะครับเป็นที่ราบ แล้วก็ด้านหลังนั้นก็จะเป็นต้นไม้ที่ดูแล้วมีความแห้งแล้ง ประกอบกับมีภูเขาที่ดูแล้วครับน่าจะมีหิมะตก แต่ภาพที่ต้องการจะสื่อนั้นนั่นก็คือยุทโธปกรณ์ด้านการทหารจำนวนมาก ที่กำลังจัดเก็บอยู่ในคลังแสงของอิตาลีครับ แต่ก็ยังไม่ทราบเหตุผลที่มันชัดเจนว่า สื่อรายนี้นะครับต้องการจะบ่งบอกอะไรแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับที่เราเห็นได้ก็คือว่าอิตาลีนั้นมีโกดัง ยุทโธปกรณ์ด้านการทหารจำนวนอย่างมากมายที่พวกเขาจัดเก็บไว้ใช้งานในระยะยาว ซึ่งโกดังดังกล่าวนั้นก็ตั้งอยู่ในสถานที่ที่โล่งกว้าง พวกมันนั้นก็จะมีการจัดเก็บรถถังเลเพิร์ดหนึ่ง รถหุ้มเกราะลำเลียงพล เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม และปืนใหญ่อัตราจร เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า แอล จำนวนอย่างมากมายครับมีการจอดเรียงรายอย่างหนาแน่น แต่ว่าอิตาลีเองนั้นไม่ได้มีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยุทโธปกรณ์เหล่านี้นะครับที่นำมาจอดเรียงรายว่าพวกเขานั้นจะนำมาเปิดใช้งานกันอีกครั้งหนึ่งใช้สำหรับการต่อสู้ในภาคพื้นดิน แต่ท่านผู้ชมครับรถถังรถยานเกราะปืนใหญ่เหล่านี้นะครับมันน่าจะเหมาะสมที่สุด ก็คือไปจบลงที่ยูเครน แล้วมันก็มีความเป็นไปได้ว่ายุทโธปกรณ์เหล่านี้นะครับในปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการเปิดการใช้งาน หรือจะอยู่ในระหว่างการซ่อมแซม แต่อดีตที่ผ่านมานะครับอิตาลีเนี่ยก็เคยให้ความช่วยเหลือยูเครนอย่างเป็นทางการแม้ว่าจะยังไม่มีการรายงานที่เกี่ยวข้องกับการโอนเรื่องของเม็ดเงินหรือยุทโธปกรณ์บางส่วนนะครับอย่างเป็นทางการก็ตามแต่แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับมันก็มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการจัดหายุทโธปกรณ์ที่มาจากกองทัพอิตาลี ส่งตรงไปยังยูเครน แต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็ถูกเปิดเผยจากเหล่าบรรดาผู้สื่อข่าวแต่ว่าในขณะที่รัฐบาลนั้นก็ไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมา หลายเดือนที่ผ่านมานี้นะครับสิ่งที่เราเห็นได้ก็คือว่า มันมีการมาค้นพบรถลำเลียงพลนะครับที่ถูกมองว่าถูกส่งมาจากอิตาลีนะครับมันได้มีการถูกทำลายในภูมิภาคเบโกลอฟสกาในประเทศยูเครน แต่ว่าในห้วงเวลานั้นครับมันก็ไม่ได้มีการประกาศข่าวว่าอิตาลีครับมีการส่งรถหุ้มเกราะเหล่านี้ให้แก่ยูเครน แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าอิตาลีนั้นน่าจะมีการส่งรถยานเกราะแบบนี้แบบลับๆให้แก่ยูเครน และมันก็มีความเป็นไปได้ว่ารถถังรถหุ้มเกราะปืนใหญ่อัตราจรแบบนี้นะฮะน่าจะมีการถูกส่งไปแก่ยูเครนโดยอิตาลี จากข้อมูลเบื้องต้นเขาก็บอกว่าหลังจาก แปด เดือนครับที่รัสเซียนั้นมีการเปิดฉากบุกยูเครนแล้ว ก็มีการเป็นนับคลังแสงนะครับเช่นพวกรถหุ้มเกราะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ในช่วงเวลานั้นครับก็มีประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง คัน ก็อยู่ในคลังแสงปกติ รถหุ้มเกราะแบบนี้นะครับในความเป็นจริงก็คือว่ามันน่าจะมีการถูกส่งไปยังสมรภูมิในแนวหน้าของยูเครน แต่ว่าบางส่วนก็คงจะต้องมีการปลดประจำการภายใต้โครงการที่เรียกว่า ดี สาม รถที่มันมีการปลดประจำการไปแล้วครับก็จะมีการเข้ามาแยกชิ้นส่วน แล้วก็นำไปรีไซเคิลนะครับเพื่อต้องการโลหะแบบนี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับมันก็เคยตกเป็นกระแสข่าวที่บ่งบอกว่า รถถังเลพเพิร์ดหนึ่งที่มาจากอิตาลีนะครับแล้วก็ถูกขายต่อให้แก่แอฟริกาใต้ รู้สึกว่าก็ได้รับคำนินทาที่ไม่ดีมากในแง่ของคุณภาพครับรถถังเหล่านี้ก็ได้มีการถูกจัดเก็บไว้ที่เมืองเลนตา ก็มีการมาตั้งข้อสังเกตว่ามันมีสนิมเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเป็นวงกว้าง ถ้าหากว่าจะมีการเข้ามาขจัดสนิมก็ถือว่ามันเป็นงานที่มีความซับซ้อนและมันก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยที่สุดนะครับประมาณ สาม เดือนจนถึง หนึ่ง ปี แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับเทคโนโลยีหรือว่าการปฏิบัติงานในปัจจุบันนี้ครับรถหุ้มเกราะ ที่มันเกิดขึ้นในอิตาลีนั้นก็ยังมีสถานะที่ยังไม่แน่นอนว่าพวกมันจะมีการถูกจัดส่งไปไหน